อันนี้ ก็คือ ซองถ่านนะครับ เป็นซองถ่านของตระกูล เจ ซี เอ็ม นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็น ชุดเกียร์ เฟืองใหม่ ตัวนี้ สิบเอ็ด ฟันนะครับ ของ เจ ซี เอ็ม ตัวนี้ลูกดูดนะครับ แล้วก็สะพานไฟนะครับ ก็คือตัวเสื้อได นี่หัวหมูไดนะครับผม แม่เหล็กของมันนะครับผม เดี๋ยวเราจะเริ่มซ่อมกันแล้วนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ อยากจะให้เราซ่อมนะครับผมมาได้เลย ที่ บี บี Battery นะครับ โดยมี ช่างถอดประจำการอยู่ที่ บี บี Battery นะครับผมประสบการณ์ในการ ทำไดนาโมนี่ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีนะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์ สิบสอง โวลต์ เอาอยู่ ตอนนี้ก็กำลังทำการทาจาระบีที่หัวหมูนะครับ ใส่ชุดเกียร์เข้าไป จริงๆซ่อมเนี่ยก็ถือว่า เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับ คนที่ต้องการประหยัดงบ เสียเวลานิดนึงถ้างานไม่รีบต้องใช้นะครับ ก็ทิ้งไว้ให้เราซ่อมได้นะครับผม <coughs> แต่ถ้าเกิดว่าฉุกเฉินอยู่หน้างานแล้วนะครับรถกำลังขุดกำลังเจาะกันอยู่แล้ว พังขึ้นมาต้องการซ่อมด่วน อันเนี้ยผมว่าไม่เหมาะอันนั้นเปลี่ยนเลยดีกว่า ไวหน่อย เปลี่ยนเลยจะไวหน่อยแต่ค่าใช้จ่ายก็จะสูงนิดนึงนะครับผม
คือไม่มีมา ปูนเม็ดเล็ก
หยอดทีหลังได้ใช่ไหม
อย่าหยอดเลยไม่ได้
โอเคอ่ะ ตอนนี้ก็ใส่เฟืองเข้าไปแล้วนะครับชุดเฟืองตัวใหม่ก็ประกอบท่อน ครึ่งท่อนนี้เข้าไปนะครับ สามตัวนะครับ อันนี้เป็นรถ ที่ลูกค้าเอามาเนี่ยแจ้งว่าเป็นโคมัตสุนะครับ เป็นโฟล์คลิฟต์ บี บี เราก็จัดให้ได้นะครับจะซ่อมหรือจะเปลี่ยนได้หมดเลย ถ้าอยากประหยัดก็ซ่อมเอานะครับผม จบแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดไปเลยก็เปลี่ยนเลยนะครับ เร็วด้วย เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการ บัดกรี ถ่านนะครับผม บัดกรีเปลี่ยนถ่านใหม่ เปลี่ยนสะพานไฟใหม่ก็ไม่ยากนะครับชุดสะพานไฟ นี่ชุดเฟืองเก่ามันนะครับผม ซึ่งก็รู้สึกว่า ไดสตาร์ทตัวนี้นะครับ น่าจะ ไปโดนน้ำโดนอะไรมาครับสภาพค่อนข้าง เกอะกรังเลยทีเดียวนะครับ ราคาเฟืองก็ราคาไม่สูงมากนะครับ ตอนนี้พี่ทอนของเราก็กำลังเปลี่ยนตัว สะพานไฟนะครับทำการเปลี่ยนสะพานไฟ ใส่สะพานไฟตัวใหม่เข้าไปสะพานไฟนะครับก็ มันเป็น ตัวคอนแทค ที่เอาไว้ เชื่อม ประสานกันนะครับ ระหว่างไฟบวก จากแบตเตอรี่นะครับ ส่งต่อไปยังตัว ชุดฟินคอยของ ไดสตาร์ทนะครับผมซึ่งตัวนี้จะรับ กระแสไฟค่อนข้างสูงนะครับผม อาจจะทำให้เกิดการ spark ที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับ สะพานไฟใช้ไปก็จะสึกไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เราก็ต้องทำการ เปลี่ยนมันนะครับผม ก็แสดงว่า มีการรื้อมาแล้วเนาะ มีการรื้อจริงๆมีการซ่อมมาแล้วนะครับไดตัวนี้แล้วก็ รู้สึกว่ามันก็ยังใช้ไม่ได้นะครับ เลยมีการยกมาทั้งลูกเลยมาให้เราตรวจเช็คให้นะครับผม รถ ยี่สิบสี่โวลต์เนี่ย พวก รถขุดรถตักอะไรนะครับถ้าสนใจ อยากจะเอามาให้เราซ่อมก็ยินดีนะครับ บี บี Battery นี่ก็อยู่ที่ลาดพร้าวกรุงเทพนะครับ ลูกค้าต่างจังหวัดก็ส่งพัสดุมาได้นะครับ เราก็ซ่อมเสร็จก็ส่งกลับไป ไม่มีปัญหาอะไร ใส่เข้าไป
ก็คือกลับแล้วแบบ อนุญาตนะ
นอกสถานที่ถ้าอยู่ในกรุงเทพนะครับ ก็สามารถเรียกใช้บริการได้นะครับผม อาจจะใช้เวลานิดนึง นะครับในการเดินทางแล้วก็ในการเตรียมอะไหล่ หรือบางทีอะไหล่หาไม่มีก็อาจจะไม่จบภายในวันเดียวนะครับผม การซ่อมนอกสถานที่อาจจะมีอุปสรรคเยอะนิดนึงนะครับ บางทีเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยเราเตรียมไป แต่ว่าปัญหาหน้างานที่เจอเนี่ยมันมีมากกว่านั้นก็ต้องใช้เครื่องมือที่ มากกว่าที่เราเตรียมไปก็จะทำให้เกิดปัญหาหน้างานตอนนี้ก็จะมาสู่ในขั้นตอนการเปลี่ยนถ่านนะครับผม ขั้นตอนการเปลี่ยนถ่าน ตอนนี้อยู่ในขั้นตอน ขัดนะครับผม เพื่อให้การบัดกรีมันง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็เพื่อให้ความหนาของ ถ่านนะครับ ในการบัดกรีมันไม่หนาเกินไปนะครับผม ถนัดไหม ได้อยู่นะครับ ตัวนี้ก็ร้อนดีนะครับตัวนี้กดมันมีโหมดเร่งไฟก็กดปล่อยกดปล่อยก็ละลายดี ถ้าหัวทำความสะอาดดีๆนะครับตัวฮักโกะนี้บอกเลยว่า ใช้ดีมากบัดกรีซองถ่านได้สบายๆ นี่เริ่มวิ่งนะครับโอ้ละลายดีมากเลย พระรามเก้า โอ้เยี่ยม ระเบิด <laughs> รับกระแสสูงมากนะครับตรงนี้ อันนั้นสำคัญหัวแรงต้องร้อนจริง โอเค ต้องมีการออกแรงกดมันด้วยนิดนึงนะกด พอนั้นตะกั่วเริ่มละลายแล้วก็นะครับอยู่นะเลย ฝาหลังนะครับผม โอ้โหชู ได้ไหมครับ โอเค เข้าไปแล้วหนึ่งตัว ต่อไป โอเค โอเคครับ ปึ๊บ ยังไม่สุดอีกนิดเดียว เดี๋ยว ผ่านเข้าล็อกหมดแล้ว เดี๋ยวตรวจเช็คดีๆว่าอย่าให้ ถ่านบวกมันไปแตะในส่วนของกราวก็เป็นการใช้ได้นะครับ แน่นอนเลยลูกนี้ไดน้ำเข้ามาแน่นอน สังเกตดูดีๆนะครับน็อตของพวก นี้นะครับเขาจะเคลือบ กันช็อตไว้นะครับ ตัวนี้ จะไม่ใช่น็อต ที่ เหมือนน็อตทั่วๆไปนะครับมียางเอาไว้กันน้ำนะครับแต่ก็ยังเข้าได้นะครับแต่ส่วนสำคัญก็คือต้องสังเกตตัวนี้ไว้ดีนะครับถ้า มันเสื่อมสภาพหรือมันเปื่อยนะครับแนะนำให้ใช้อุปกรณ์อะไรก็ได้ครับที่มันสามารถกันช็อตได้สวมเข้าไปแทนนะครับ ลงเรียบร้อย โอเค เฟืองตัวที่เราเปลี่ยนไปจำนวนฟันเฟืองก็เท่ากันนะครับสิบเอ็ดฟันเท่าเดิม ช่างคงไม่รู้ว่าช่าง ประจำบริษัทหรือช่างที่ไหนรื้อมาก่อนนะครับ หัวหัว ลืม K K ใช่ไหม เดี๋ยวไปหาลูกปืนก่อนนะครับลูกปืนที่ เอ่อมันอยู่ในตำแหน่งนี้นะฮะ อยู่ข้างในนี้นะครับผมลูกปืน นี่ลูกปืนอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับ ข้างในนี้ เดิมทีมันมีมาแต่ไม่แน่ใจนะครับว่า ตอนที่ช่างเขารื้อมาเนี่ยเขาทำหายหรือเปล่า เป็นลูกปืนตัวนี้นะครับ นี่ตัวที่อยู่ในอ่าตัวนี้นะครับผม เหมือนว่าเขารื้อมาแล้วเขาทำหายไม่มีมา โอเค เรียบร้อย ชำนาญงานมากนะครับ ช่างทอนของเรา เป็นช่างที่ชำนาญงานนะครับไม่ได้ทำงานนาน คนละอย่างกันนะครับ ถ้าทำงานนานนี่ก็ไม่ค่อยดี ลูกค้ารีบ นี่ชำนาญงานก็จะไว ไกล อีกนิดหนึ่ง โอเค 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 เบอร์สิบเจ็ดนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราไปเทสกันครับผม ขั้นตอนสุดท้ายนะครับทดสอบได ใช่ไหม
จอดหัวรอดก่อน
ช็อตหัวน็อต
ลงตรงไหน
ช่างนะครับ ช่างที่ดีนี่ต้องใช้ ทุกประสาทสัมผัสเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือ ไม่ว่าจะเป็น โอเค เดี๋ยวเราแก้ปัญหาเรื่อง น็อตนะครับ น็อตตัวที่ผมบอกไปเนี่ยอาจจะช็อต เดี๋ยวเราพัน เทปกันช็อตไว้นะครับผม